Thousand miles down this road. I don't know where's taking me.
Wow.
I feel I must carry on so that I can justify my everything. Past is what will make us true. Be alright, cause I'd be me.
Okay.
แม่คุณผู้ชมครับ เพิ่งเล่นเกมกันจบไปสดๆ ร้อนๆเนี่ยนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Gran Turismo นะครับที่จริงแล้วเล่นมาตั้งนานแล้วนะครับ I have played this game since I was a kid นั่นเองนะครับ ผมเล่นเกมนี้มาตั้งแต่ผมเด็กๆเนี่ยนะฮะผมก็จำไม่ได้ว่ากี่ปีแล้ว แต่ว่าก็แน่นอนครับก็ต้องมีเป็น 10 ปีแล้วนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมนั้นชอบเกมนี้มากๆ ตอนนี้กลับมาฮิตกลับมาเล่นใหม่ก็เป็นเพราะว่า 1 ถ้าเมื่อกี้เห็นเนี่ยนะครับ ผมกำลังขับรถตัวเองครับ <laughs> ก็BM คันที่อยู่ในนี้ก็เป็น BM ที่ผมมีในชีวิตจริง <laughs> ชีวิตในเกมก็เหมือนชีวิตจริงครับนะฮะและอันดับที่ 2 ก็คือเพิ่งไปดูหนังมาเนี่ยนะครับ ดูกันหรือยังครับ We just went to watch นะฮะ We just went to watch the movie Gran Turismo เนี่ยนะครับเพิ่งไปดูภาพยนตร์เรื่อง Gran Turismo มานั่นเองครับ ซึ่งตอนแรกนะครับ ผมก็นึกว่ามันก็เป็นหนังแบบ fiction fiction ก็แปลว่าหนังที่เขาแต่งเรื่องขึ้นมา แต่มานะฮะมาช็อกเนี่ยนะฮะมาตกใจนะครับว่าที่จริงแล้วหนังเรื่อง Gran Turismo นั้น is based on a true story ก็คืออิงมาจากชีวิตจริงนั่นเองครับ ของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เล่นเกม Gran Turismo ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะครับ แล้วก็เก่งมากๆ แล้วสุดท้ายก็มีโครงการเนี่ยนะครับ ที่เขาจะพยายามเอานักเล่นเกม Gran Turismo มาเป็นนักขับรถหรือนักแข่งรถจริง ๆ นั่นเองครับ ซึ่งก็ถ้าพูดตรงครับโอ้ก็เป็นสิ่งที่ผมก็มีความฝันอยากจะทำเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมนั้นก็เล่นเกม แล้วก็อยากจะไปขับรถจริง ๆ ของผมก็คือ BMW Series 4 ที่อยู่ในนี้กับที่จอดอยู่ตรงนี้ไปขับรถตามสนามแบบนี้จริง ๆ นั่นเองครับ โอ้อยากจะ Nope. แต่ตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะกำลังเริ่มคิด เอ๊ะคุณคริสหรืออาจารย์คริสก็กำลังจะพยายามพูดอะไรเนาะก็แน่นอนสิครับก็คือ วันนี้เลยนะครับก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องราวที่เป็นเรื่องแบบ Talk of the Town นั่นนะครับ ที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทยล่าสุดเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนครับสิ่งที่เราจะต้องพูดกันต่อไปก็คือ in the aftermath of the tragic event นั่นเองนะครับ aftermath ก็ไม่ได้แปลว่าหลังวิชาเลขนะครับ แต่ aftermath ก็จะแปลว่าก็คือควันหลงเนี่ยนะฮะแล้วก็ tragic event ก็จะแปลว่าเหตุการณ์โศกเศร้าที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันแล้วนะครับ ก็คือ there was a mass shooting นะครับ in Paragon นะครับ สิ่งที่เราจะต้องพูดกันก่อนเลยนะครับ ก็คือต้องแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวที่เสียชีวิตกันไป I would like to send my condolences to the families that lost someone นะครับ send my condolences ก็แปลว่าแสดงความเสียใจ ให้กับครอบครัวที่ต้องสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปนะครับ So sorry for your loss นะครับ so sorry for your loss นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจสำหรับการสูญเสียของคุณนะฮะ แต่เรื่องราวเรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นได้เพราะ by a 14 year old boy นะครับ โดยเด็กนะฮะหรือ 14 year old teenager ก็ได้นะครับ เพราะถ้า 14 เมื่อไหร่ขึ้น teen ก็คือ 13 ต้นไปก็เป็น teenager ก็คือช่วงวัย teen วัยรุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับในฐานะที่ผมเองก็เป็นหนึ่งก็คือเป็นพ่อของลูกชายสองคนนะฮะผมก็เป็นลูกชายของคุณพ่อของผม ผมเป็นครูนะฮะแล้วก็สอนเด็กมาเยอะมากๆใน 20 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมทำงานเป็น mindset coach เนี่ยนะครับให้กับทั้งเด็กวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วก็รวมถึงพ่อแม่ด้วยนะฮะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดครับก็คือผมเป็นเกมเมอร์ด้วยครับ <laughs> ผมเป็นนักเล่นเกมนะฮะ โดยเฉพาะในอดีตเนี่ยเล่นเกมเยอะมากๆเนี่ยนะครับ ก็เลยอยากจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าก็มีหลาย ๆ ท่านถามเข้ามา มีทั้งนะฮะคนเขียนข่าวเขาก็ถามความคิดเห็นของผมเนี่ยนะครับ So what do you think about this situation นั่นเองเนี่ยนะครับแม่นะฮะที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ situation นี้มันก็พูดยากนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะไป analyze ก็คือไปวิเคราะห์ เราก็ไม่อยากจะไป judge ก็คือไปตัดสิน เราก็ไม่อยากจะไปเขาเรียกว่าไป compare ก็คือไปเปรียบเทียบกับอะไรนั่นเองเนี่ยนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็มีหลายมุมหลายประเด็นที่ผมรู้สึกว่าถ้าผมมาพูด ก็สาธุหวังว่าจะทัวร์จะไม่ลงเนี่ยนะฮะ ก็เผื่อนะฮะอาจจะได้ข้อคิดดีนะครับ เพราะเพจของเราก็มีคุณพ่อคุณแม่ และรวมถึงวัยรุ่นนะฮะที่ดูกันเยอะนั่นเองครับ
Okay.
สิ่งแรกเลยนะครับก็คือ #อย่าโทษเกม มีคนถามผมเยอะว่าเห็นด้วยไหมคะ <laughs> เอออย่าโทษเกมนั่นนะครับ เป็นไงครับคุณคริสเห็นด้วยไหมที่จริงผมเห็นด้วยนะครับ ถ้าจะบอกว่า don't blame นะฮะ don't blame the game นั่นเองนะครับหรือ don't blame video games or computer games นะครับถามว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยนะครับนี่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 ดูนี่ฮะถามว่าผมเนี่ยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะแล้วจนถึงสมัยนี้ไม่เล่นละนะครับอาจจะเป็นเพราะแก่เกินไปแล้วก็เลยไม่ได้สนใจ แต่ว่าถามว่า back in the day หรือ back then เนี่ยนะครับผมก็ชอบเล่นเกมนะฮะยิงปืนแบบยิงกันเลือดสาดนะครับ และเกมโปรดของผมเนี่ยนะครับก็คือ one of my all time favorite games นะครับ all time favorite ก็จะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเป็นเกมโปรดตลอดกาลเนี่ยนะครับก็คือ Time Crisis 4 กับปืนปืนนี้นั่นเองเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเสียดายอยู่เลยนะครับว่ามันเป็นเกม PlayStation 3 ไอ้ที่ผมกำลังเล่นอยู่เป็น PlayStation 4 แล้วก็ฝันมาตลอดนะครับว่าสักวันหนึ่ง PlayStation 4 จะต้องมีเกมนี้ก็ไม่มี จนออก Play 5 แล้วก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ เพราะผมเองเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่เล่นเกมพวก Shooter Games นะครับแบบนี้มาพอสมควรนั่นเองครับ ดังนั้นถามว่าก็ตอนนี้ก็มีคนจำนวนมากโดยเฉพาะคนที่เล่นเกม หรือเป็นพวกเกมเมอร์หรือสายเกมเนี่ยนะครับก็จะออกมา Defend นะฮะก็คือมาปกป้องนะครับว่า don't blame the games นั่นเองนะครับหรือ don't blame the game นะครับ blame the gamer หรือ blame the player ดีกว่าไหมคำว่า blame ไม่ได้แปลว่าตำหนินะครับแต่ blame แปลว่าโทษหรือไปกล่าวหานะครับอย่าไปโทษหรือไปกล่าวหาตัวเกมให้ไปโทษหรือกล่าวหาคนที่เขาเล่นเกมสิครับคือที่จริงแล้วเราก็ไม่อยากจะโทษอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่มีคนมาถามว่าเฮ้ยคุณคริสคิดยังไงคิดว่าเกมสามารถมีอิทธิพลกับคนได้ไหมก็หลายคนที่เป็นเกมเมอร์ก็บอกไม่มีนะครับผมก็เล่นเกมผมก็ไม่ได้มีความคิดจะไปยิงใครก็ถูกครับนะฮะเพราะที่จริงแล้วสุดท้ายผมก็เล่นเกมยิงปืนแบบเลือดสาดก็ไม่ได้รู้สึกจะไปยิงใครหรืออยากจะไปยิงใครนั่นแหละครับแต่เราก็ต้องดูด้วยนะครับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมแล้วก็อาจจะมาปกป้องเกมนั่นนะครับว่าบางครั้งนะผมก็ดื่มเหล้าแล้วก็เมาแล้วผมก็ดื่มเหล้าเมาแล้วผมก็ไม่ได้กลับมาแล้วก็มาตบตีหรือมาทำร้ายใครแต่มันก็มีบางครั้งที่บางคนกินเหล้าเมาแล้วเขาก็กลายเป็นคนรุนแรงใช่ไหมครับดังนั้นจะถามว่าเราจะเอาบรรทัดฐานของชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมันอาจจะไม่ได้นะครับอันนี้ก็ฝากสำหรับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่อยากจะเล่นเกมว่าเฮ้ยโอเคเราก็เล่นเกมเรายังไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยนะครับดังนั้นมันไม่เกี่ยวหรอกมันก็อาจจะเกี่ยวก็ได้นะครับต้องพูดตรงๆเพราะว่าพฤติกรรมเลียนแบบก็เกิดขึ้นเยอะมากขึ้นนะครับในโดยเฉพาะที่อเมริกาที่มี mass shootings ก็ มีการเขาเรียกว่าไปยิงแบบยิงคนจำนวนมากเลยนะครับก็หลายๆ ครั้งก็แลดูเหมือนกับอาจจะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบหรือเปล่าจาก violent games หรือแม้กระทั่ง violent movies นะครับก็คือหนังที่ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่ามันรุนแรงขึ้นและโหดร้ายมากขึ้น มันจะมีคำว่า gore นะครับ G O R E gore ก็จะแปลว่าเลือดสาดนะครับสมัยก่อนตอนที่ผมดูหนังหรือเล่นเกมเนี่ยนะครับเล่นผมมาจากรุ่น Contra ไม่รู้คุณผู้ชมเกิดทันหรือเปล่า Contra Street Fighter อะไรเงี้ยมันยังไม่ได้ดูเหมือน real life shooting อ่ะหรือแม้กระทั่งเกม Time Crisis นะฮะเกมนี้นะครับมันก็ยังไม่ได้ดูเหมือนเสมือนจริงอะเนาะหนังเนี่ยนะครับก็อย่างมากเวลาเขามีแทงกันเสียบก็จะ มันก็จะเหมือนแทงเสียบโง่ๆผมว่าลูกหลานของเราเริ่มที่จะเล่นเกมเนี่ยนะฮะที่อาจจะ aggressive และ violent เกินไปถามว่าใช่ไหมใช่นะครับผมก็เป็นนักเล่นเกม GTA เหมือนกันนะครับนะ Grand Theft Auto 5เนี่ยนะครับแล้วก็เห็นหนังและซีรีส์ที่มันค่อนข้างจะมี graphic นะฮะ graphic scenes ก็คือเป็นฉากที่มันรุนแรงมากๆ ซึ่งถามว่าถ้าวันนี้คุณผู้ชมที่เป็นเกมเมอร์หรือชอบดูหนังแล้วก็บอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะกำลังจะลงผมใจเย็นๆครับฟังผมให้จบ คุณอาจจะมี nature ที่ดีก็ได้ แล้วคุณก็อาจจะมี nurture อย่าลืมนะครับว่ามนุษย์ทุกคนนั้นมี2เจอคือ nature กับ nurture nature คือธรรมชาตินะฮะบางคนก็มีธรรมชาติก็คือดีอยู่ในตัวนะครับบางคนก็อาจจะมีธรรมชาติที่อาจจะมีสารเคมีหรือวิธีคิดหรือกรรมพันธุ์จากเขาเรียกว่าเหมือนกับพวกอุปนิสัยต่างๆ จากญาติโยมเราก็ไม่รู้เนี่ยนะครับแต่เขาเรียกว่า nature เนี่ยนะครับเป็นพวก genetics หรือ hereditary ก็คือเป็นกรรมพันธุ์ที่เราได้รับมา แต่อีกหนึ่งเจอคือ nurture nurture คืออะไรครับ คือการที่มนุษย์คนหนึ่งนั้นเติบโตนะฮะหรือถูกเลี้ยงดูจนมาอยู่บนโลกนี้ได้ ดังนั้นคุณผู้ชมเองหรือผมเองก็เป็นผมวันนี้ คุณก็เป็นคนคนนี้ที่กำลังรับชมผมอยู่ เพราะ2เจอคือคุณมี nature ถ้าคุณไม่เข้าใจ ผมมีลูกชาย 2 คนวินสตันกับวิลเบิร์ตมาจากนะฮะก็คือแม่คนเดียวกันแล้วก็นะฮะเช็ค DNA แล้วนะครับ ก็มาจากพ่อคนเดียวกัน นิสัยก็ค่อนข้างจะต่างกันหลายอย่างนะครับ อันนี้เป็น nature หรือแม้กระทั่ง identical twins ฝาแฝดที่หน้าเหมือนกันเนี่ยนะครับ พ่อแม่ก็เลี้ยงดูเหมือนกันตัดผมทรงเดียวกันจับใส่ชุดเหมือนกันไปโรงเรียนเดียวกันอยู่บ้านเดียวกัน แต่ทำไมคนหนึ่งเป็น introvert ก็คือเป็นคนที่ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวอ่านหนังสือไม่คุยกับใคร ในขณะที่อีกคนหนึ่งเป็น extrovert ก็คือชอบออกไปคุยทำกิจกรรมนั่นเองครับ เห็นไหมฮะ ดังนั้น nature คือธรรมชาติ แต่เราก็ต้องมาดูต่อว่า nurture ก็คืออะไรครับ nurture คือการเลี้ยงดูหรือการเติบโตบนโลกมี 4E ครับ E ที่ 1 ก็คือ environment นั่นเองนะครับ the environment environment ก็คือ2สอนะครับ สังคมกับสิ่งแวดล้อมนะฮะ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่คุณนั้นสะสมหรือเขาเรียกว่าบ่ม หรือมีการปลูกและฝัง ปลูกและฝังภาษาอังกฤษคือ ingrain ingrain คือใส่เมล็ดพันธุ์เข้ามา อาจจะมีการ train train ก็คือเหมือนกับนะฮะก็คือฝึกฝนหรือว่า คือเขาเรียกว่า train เพราะว่าเราไปจับนั่งอยู่รถไฟขบวนหนึ่งแล้วก็คือนั่งไปในรถไฟขบวนนี้ไปในที่ใหม่แล้วไปถึงที่หมายปลายทางใหม่ไปเป็น journey ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเขาถึงเรียกว่าเป็นการ train ไงใช่ไหมหรืออาจจะมีการ brain wash นะครับ brain wash คือการล้างสมองอะไรบางอย่างมา ไม่ว่าจะเป็น ingrain train หรือ brain wash นะครับ ดังนั้นก็อยากจะบอกว่าสังคมกับสิ่งแวดล้อมที่นะครับคนคนหนึ่งไปอยู่ ก็สามารถเป็นตัวจุดชนวน ดังนั้น คุณผู้ชมที่เป็นเกมเมอร์แล้วก็บอกผมก็เล่นเกมเยอะแยะยิงไม่เห็นผมไม่เห็นจะมีความรู้สึกอยากจะเป็นอย่างนั้น ก็คุณอาจจะไม่ได้มี nature นะฮะอะไรแปลกๆ หรือ nature ที่มันมีโอกาสที่จะมีโรคทางจิตเวชหรือเขาเรียกว่านะครับมี mentally ill หรือมี tendency ที่จะมีเขาเรียกว่า strange thoughts ความคิดแปลกๆ ก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนปกติ ผมเองก็เหมือนกัน ผมก็ยิงยิงยิงผมก็ไม่รู้สึกเดี๋ยวกูจะออกไปยิงคน โอเค แต่ถ้าถามว่าเกมมีอิทธิพลไหม ผมว่ามีนะฮะ more or less ไม่มากก็น้อย และ sooner or later ไม่ช้าก็เร็ว มันก็มีอิทธิพลได้นะครับ อย่างเช่นหนัง Gran Turismo ก็เห็นแล้วนะครับว่าเด็กคนหนึ่งเล่นเกมแล้วก็ไปเป็นนักแข่งรถ และอยากจะบอกว่าผมเองเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้เล่นกีฬากอล์ฟแบบติดงอมแงม เพราะว่าผมก็ได้อิทธิพลจากการเล่นเกมกอล์ฟเนี่ยนะครับสมัยก่อนแล้วผมก็ชอบเกมกอล์ฟแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะไปลองกอล์ฟจริง ๆ แล้วพอไปลองจริงๆปุ๊บเฮ้ยชอบเว้ยเฮ้ยติดนะฮะอันนี้จริงๆนะครับไปดูได้นะครับเกม Tiger Woods ในช่วงยุคประมาณปี 99 2000 เป็นเกมกอล์ฟที่แบบภาพสวยแล้วรู้สึกเฮ้ยสนุกว่ะหรือมันจะมี Everybody's Golf ซึ่งทุกวันนี้ใน PlayStation 4 ก็มีด้วยนะครับ มีเมื่อสมัยนั้นแล้ว ผมเล่นเกมกอล์ฟแล้วทำให้ผมรู้สึกชอบกอล์ฟและอยากไปเล่น แล้วพอไปเล่นกอล์ฟเฮ้ยแม่งชอบเว้ยเฮ้ยติดกอล์ฟว่ะเฮ้ยถามว่าเกมมีอิทธิพลกับคนไหมมีครับนะฮะมีแต่จะมีมากน้อยแค่ไหน หรือจะมีหรือไม่มี มันก็ไม่ได้เป็นเหตุผลว่าจะต้องเป็นกันทุกคน หรือว่าจะต้องเป็นกันทุกเรื่องนะฮะดังนั้นผมเองก็ไม่ได้โทษเกมหรอกครับเพราะว่า ลูกผมก็เล่น Counter Strike จะเห็นเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้เนี่ยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเหตุผลอาจจะเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะ nurture หรือเปล่า nurture ก็คือ E ที่ 1 ก็คือ environment เนี่ยนะครับ ก็คือสังคมกับสิ่งแวดล้อม คือคุณอยู่กับสังคมไหนกับสิ่งแวดล้อมไหนนะถ้าคุณอยู่ในสังคมที่ไม่ได้มีคนรักหรือคนดูแลหรือคนสอนหรือคนตักเตือนหรือคนห้าม หรือคนแนะนำให้ไปทำอย่างอื่น อยู่ในสังคมที่คุณสามารถที่จะนั่งอยู่นะฮะคนเดียว แล้วก็มี nature แบบแปลกๆ หรือฟุ้งซ่านด้วยนะครับ แล้วก็มี environment คือสิ่งแวดล้อมคือก็มีแต่ห้องกับนะฮะกับเกมเกมหนึ่งที่เล่นทั้งวันทุกวันทั้งวันทุกวันเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะเริ่มเป็นการ ingrain ก็คือใส่เมล็ดพันธุ์ อาจจะเป็นการ train หรือ brain wash คน โดยเฉพาะถ้าเป็น nurture แบบนั้นนานๆนะหนักๆนานๆ และไปเจอ nature ที่มันอาจจะเพี้ยนๆแปลกๆ หรือเป็นคนที่มีความคิด dark dark อยู่ในจิตก็ได้ อันดับต่อไปนะครับของ nurture ก็มีอะไรฮะ มีเรื่องราวของอะไร E ที่ 2 คือ education education ก็คือการศึกษา now การศึกษาก็ไม่ใช่แค่จากที่โรงเรียนนะครับ การศึกษาจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องจำไว้นะครับ เพราะเดี๋ยวผมก็จะบอกครับว่าเหตุผลหลักเลยก็คือ พ่อแม่กับสังคมกับผู้ปกครองเนี่ยแหละครับ คือตัวสำคัญเลยที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งจะเป็นผ้าสีอะไรจะเป็นแบบไหนที่บ้านก็เป็นโรงเรียนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ และ principal ครูใหญ่ก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับ เป็นครูใหญ่ที่จะต้องวางระบบว่าเด็กคนนี้จะมีพฤติกรรม มีอุปนิสัย มีค่านิยม มีการศึกษาอะไรบ้าง จะเป็นคนเก่งคนดีของสังคมเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่บ้านสำคัญมากๆนะครับ education และ education ก็คือสื่อที่เราดูดังนั้นถ้าเด็กคนหนึ่งดูสื่ออะไรนานๆ เขาก็อาจจะมีการสั่งสอนหรือมีการเรียนรู้จากสื่อสื่อหนึ่ง ซึ่งพฤติกรรมจากพารากอนก็แลดูว่าน่าจะไปรับการศึกษาหรือไปรับความรู้อะไรบางอย่างมานะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่โทษเกมหรือไม่โทษหนังไม่โทษอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะอย่างที่บอกครับว่าเด็กคนหนึ่งอาจจะดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง เด็กคนหนึ่งอาจจะดูหนังเรื่องเดิม แต่มีความรู้สึกอีกอย่างก็ได้นะครับ อันดับที่ 3 ก็คืออะไรครับคุณผู้ชมครับก็คือ E ที่3เนี่ยนะครับคือ experiences ก็คือประสบการณ์ ถ้าคุณนั้นมีประสบการณ์อะไร มันก็จะ shape คุณให้เป็นคนแบบนั้นนะครับ ยิ่งถ้าคุณมี nature คือธรรมชาติที่สิ่งแวดล้อมสังคมกับประสบการณ์ มีอิทธิพล หรือมีผลกระทบกับตัวคุณเยอะ เพราะบางคนนะครับคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะฮะว่าบางคนค่อนข้างจะมีความเป็น independent สูง แต่ปรากฏว่าคนบางประเภทก็เป็นคนที่มีเรื่องราวของความ dependent dependent คือการพึ่งพาหรือการขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่รอบๆตัว คือพูดง่ายคืออยู่ที่ไหนก็จะไปเป็นสิ่งแบบนั้น หรือไปเป็นคนแบบนั้นได้ง่ายฉะนั้นคุณผู้ชมที่บางคนอาจจะมาปกป้องเฮ้ยไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอกใจเย็นครับ คือคุณก็อย่าไปใช้แต่บรรทัดฐานหรือมาตรฐานของตัวเอง คุณต้องมองภาพกว้าง มองภาพใหญ่ you have to see the big picture ว่าเฮ้ยโอเค คุณอาจจะไม่เป็นแต่อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นก็ได้นะครับดังนั้นเรื่องราวของอันดับที่ 3 คืออะไรก็คือ experiences คือประสบการณ์ และสุดท้ายก็คือตัว E คือ emotion emotion ก็จะเป็นตัวเรื่องราวของ nurture คือ Emotion แปลว่าความรู้สึกและอารมณ์ ซึ่ง emotion คือ 2 คำของ energy plus motion พลังงานบวกกับเคลื่อนไหวนั่นเองครับเรามาลองดู 4E นี้นะครับ แล้วมาลองวิเคราะห์ดู สมมติว่าเราจะมีเด็กคนหนึ่งที่มี nature ที่ dark อยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าบางคนก็มี nature dark ตั้งแต่เกิดนะฮะก็มันก็เป็นวิถีของโลกมนุษย์ ไม่งั้นมันจะมีทั้งคนชั่วกับคนดี คุณคิดว่าเหมือนกับมนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วก็ขึ้นอยู่กับเรื่องราวที่เป็น nurture เหรอครับ ไม่ใช่นะครับ บางคนก็มี nature ที่ไม่ดีแฝงอยู่ในตัวอยู่แล้ว บางคนก็มี nature ที่เพี้ยนหรือคิดแปลกๆ อยู่แล้วนะครับ แล้วพอเขามาเจอ nurture ก็คืออะไร ก็คือเจอทั้ง environment ก็คือสังคมกับสิ่งแวดล้อม คืออาจจะเจอสิ่งแวดล้อมที่รุนแรงก็คือสื่อรอบๆตัว อาจจะเจอสังคมที่รุนแรงคือพ่อแม่รุนแรง พ่อแม่ไม่สนใจนะฮะ แล้วก็นั่งเหงาๆเศร้าแฮงอยู่คนเดียว ก็สามารถทำให้เขามีอิทธิพลต่อสิ่งที่เขาจะทำซึ่งแน่นอนครับว่าเกมหรือหนังหรือสื่อรุนแรงก็อยู่ในตัว environment ได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมก็คือสังคมกับสื่อนะครับและก็แน่นอนสิ่งแวดล้อมเพราะสื่อก็อยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อม E ที่ 2 ก็คืออะไรครับก็คือ education ก็คือการศึกษาหรือการเรียนรู้หรือการรับรู้แน่นอนครับเกมหนังซีรีส์โหดๆนะฮะก็อยู่ใน education ซึ่งคนก็ได้รับความรู้ได้นะครับ 3 ก็คืออะไรฮะก็คือ experiences ก็คือประสบการณ์นะครับก็คือถ้าเราได้รับประสบการณ์อะไรเดิมๆนานๆเพราะเด็กบางคนก็เล่นเกมทั้งวันทุกวันนานๆก็เลยกลายเป็นประสบการณ์แล้วเขาเริ่มแยกแยะไม่ออกระหว่างชีวิตจริงกับหนังหรือรู้สึกว่าเกมนั้นมีอิทธิพลกับฉันมากกว่านะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกครับอย่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานและสุดท้าย emotion เราก็ต้องมาดูนะครับว่าการดูหนังหรือการเล่นเกมเนี่ยนะครับนานๆนะฮะทั้งวันนะครับมันจะสร้าง emotion อะไรและมันจะไปมีส่วนผสมกับ nature ของแต่ละคนอย่างไรซึ่งเราก็ต้องมาดูนะครับ3 emotion ที่อยากจะฝากไว้ในยุคนี้คือ stressed ก็คือเรื่องของเครียดนะฮะ2คือ depressed ก็คือซึมเศร้าและ3คือ suppressed ก็คือเก็บกดนั่นเองครับ3พฤติกรรมนี้ที่ผมทำงานกับพ่อแม่และเด็กวัยรุ่นเยอะมากในยุคนี้นะครับเราเจอปัญหานี้เยอะมากครับแล้วสิ่งที่อยากจะฝากบอกนะครับคือวันนี้ผมไม่ได้จะโทษเกมนะฮะเพราะผมก็เล่นเกมเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะ Time Crisis ผมก็เล่น Counter Strike ผมก็เล่นเกมขับรถเกมเล่นฟุตบอลเล่นอะไรพวกนี้นะครับผมก็ไม่โทษเกมผมก็ให้ลูกผมเล่นนะครับเพราะเขาเป็นเด็กผู้ชายแล้วเขาก็คงจะต้องเล่นเพราะเขาต้องเข้าสังคมไม่ว่าจะเป็น Battle Royale PUBG เดี๋ยวก็ต้องสอนเนี่ยนะฮะเรื่องของนะเกมอะไรพวกนี้ก็ต้องเล่นกันบ้างแหละครับ Street Fighter ต่อยกันมันโหดร้ายเนี่ยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมก็จะทำเหมือนที่พ่อแม่ผมทำกับผมคือพ่อแม่ผมก็ให้ผมเล่น Time Crisis เล่นเกมโหดร้ายนะครับดูหนังกันบ้างแต่พ่อแม่ผมจะทำสองอย่างครับคุณผู้ชมคือจะสอนและนั่งด้วยแล้วก็ดูพฤติกรรมสอดส่องและถ้าเห็นผมอยู่กับมันหนักเกินไปหรือนานจนเกินไปก็จะโดนนะครับบังคับให้ปิดแล้วไปทำอย่างอื่นหรือ มีการเหมือนกับห้ามและถ้าทำเกินกำหนดที่ตกลงไว้สัปดาห์หน้าก็ไม่ได้ดู และก็จะถูกนะครับเขาเรียกว่าอัญเชิญเรียนเชิญนะครับให้ออกไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่นั่งเล่นเกมดูหนังทั้งวันทั้งคืน เหมือนที่พ่อแม่ทุกวันนี้ให้ลูกหลานทำนั่นเองครับดังนั้นวันนี้ถ้าผมจะต้องแฮชแท็กนะฮะคือโทษนะครับ คือผมจะต้องบอกว่าเราจะไม่โทษนะจะต้องแฮชแท็กถามพ่อแม่ วันนี้ผมขออนุญาตสร้างเป็นแฮชแท็กว่าแฮชแท็กถามพ่อแม่ว่าพ่อแม่ครับคิดอะไรอยู่ครับ กับการที่คุณนั้นให้ลูกหลานของคุณตั้งแต่อายุ 2-3 ขวบ นั่งดูจอทั้งวันทั้งคืน แล้วคุณก็ปล่อยให้ลูกของคุณอายุ 12-13 อยู่กับจอในห้องของเขาทั้งวันทั้งคืน แล้วคุณก็มาอ้างกับผมนักจิตวิทยา ซึ่งก็คือผมก็ทำงานกับนักจิตวิทยาเยอะผมเป็น mindset coach บางทีถ้าผมเห็นว่าเป็นเคสที่ผมน่าจะดูไม่ได้แล้ว น่าจะต้องใช้นักจิตวิทยาคือ psychologist หลายๆเคสครับก็คือคุณพ่อคุณแม่ครับ ผมเป็นแค่ mindset coach ผมเป็นแค่อาจารย์ ถ้าเคสของคุณแม่น่าจะต้องไปหา psychologist คือนักจิตวิทยาให้คำปรึกษา หรือถ้าไม่แน่ผมว่าดูแล้วอาการของลูกของคุณแม่ต้องไปหา psychiatrist คือนักเขาเรียกว่านักจิตวิทยาเหรอครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้คือจิตแพทย์ที่แจกยาจ่ายยา เพราะว่าเคมีลูกของคุณนั้นไปหมดแล้วนั่นเองครับ ดังนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าพ่อแม่คือปัจจัยสำคัญตอนนี้ครับ พ่อแม่คือปัจจัยสำคัญคือ parenting นั่นเองนะครับดังนั้นผมอยากจะบอกนะครับว่า don't blame gaming อย่าไปโทษการเล่นเกม don't blame watching TV อย่าไปโทษการดูทีวี don't blame เขาเรียกว่า surfing the internet ไปการไปเขาเรียกว่าไปเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ผมว่าเราต้องมาดูเรื่องของ parenting หน่อยละครับ การเลี้ยงดูของพ่อแม่ อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับว่ามันจะมีสมการนั่นนะครับ ซึ่งคุณพ่อผมคุณแม่ผมก็เลี้ยงผมมา และผมก็เลี้ยงลูกชายผมสองคน ใครที่เจอลูกชายผมสองคนก็ค่อนข้างก็จะเห็นแล้วครับว่าลูกชายผมก็ค่อนข้างจะเป็นเด็กที่ดีมีวินัยนะครับ แล้วมีคนบอกว่าโชคดีจังเลยนะคะได้ลูกดีเจ๊ครับลูกเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกับเป็นลูกมะม่วงหรือลูกทุเรียนที่แบบมันออกจากต้นนี้แล้วเป็นลูกที่ดีลูกนี้ไม่ดีนะครับ มันต้องเลี้ยงนะครับคุณแม่ครับมันต้องฝึกนะครับมันต้องปลูกฝังนะครับมันต้องอบรมนะครับมันต้องมีการทำโทษ มันต้องมีการเหมือนกับห้ามปราม มันต้องมีการให้โอกาส มันต้องมีการนะฮะเพราะนั้นวันนี้อยากจะฝากนะครับสองคำแล้วกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เพราะผมเบื่อประโยคนี้ผมเบื่ออะไรครับ ผมเบื่อประโยคโอ้ยเด็กสมัยนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง คุณพ่อคุณแม่ครับมันไม่ใช่เด็กสมัยนี้ก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ว่าอย่าไปโทษสิ่งแวดล้อมกับนะฮะเห็นไหมอย่าไปโทษแต่สิ่งแวดล้อมนะฮะกับสังคม อย่าไปโทษแต่สื่อนะครับ เรามาดูซิครับว่าเราจะเลี้ยงลูกของเราให้เป็นคนดีที่สุดที่เขาจะเป็นได้ได้อย่างไร ดังนั้นอยากจะฝากนะครับว่า 2คำนะครับคือคำว่า control and freedom control and freedom ดังนั้นผมเห็นสมการอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมไทยตอนนี้คือพ่อแม่บางครั้งก็เวลาจะบังคับก็บังคับบังคับนะครับ โดยเฉพาะการเรียนโคตรสงสารเด็กเลยนะครับที่เดินตามสยามมาบุญครองทุกวันนี้นะครับคือคุณต้องเข้าใจนะครับว่าทำไม ชาติอื่นเขาเรียนหนังสือกันน้อยกว่า แต่ทำไมเขาสุขและสำเร็จกว่า เพราะว่าเขาเข้าใจหลักการของ put the right man on the right job แต่ก่อนจะ put the right man on the right job มันต้อง put the right kids on the right path นั่นเองครับ คือเราจะต้องหางานอาชีพและอีกหนึ่งงานนะครับคุณพ่อคุณแม่คืองานอดิเรกที่มีมากกว่าหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุขและความสำเร็จในชีวิตย้ำกันอีกครั้งนะครับ เราจะต้องช่วยลูกหลานของเรานั้น มีการศึกษาและมีการพัฒนาเพื่อจะหาว่าเขาเกิดมาเพื่อทำงานอาชีพอะไรบ้าง และงานอดิเรกอะไรได้บ้างนั่นเองครับ แล้วอยากจะบอกกับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เป็นเกมเมอร์นะครับว่าการเล่นเกมนะฮะการดูหนังเนี่ยมันก็เป็น hobby ชนิดหนึ่งได้ครับ แต่ถ้าคุณเล่นเนี่ยนะครับใน 1 วันหลายชั่วโมง และใน 1 สัปดาห์นะครับทุกวันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็น hobby นะครับ มันอาจจะอยู่ที่เส้นชายแดนของคำว่า addiction ก็คือการติดนั่นเองครับ ซึ่งก็อยากจะบอกนะครับว่าถ้าผมจะเปรียบเทียบนะครับ ชั่วโมงของการเล่นเกม หรือการนั่งดูสื่อนะครับออนไลน์เนี่ยซึ่งประเทศไทยตอนนี้เป็นประเทศ top 10 ที่เล่นแล้วก็ดูเยอะที่สุดประเทศหนึ่งแล้วมั้งตอนนี้นะครับ คือผมจะเปรียบเทียบกับเบียร์แล้วกันนะครับ ผมก็เป็นคนที่ชอบดื่มเบียร์ครับ แต่ผมก็จะรู้ครับว่าผมจะดื่มอาซาฮีผมจะดื่มเบียร์อาซาฮีขวดใหญ่1ขวดอย่างมาก 2 ขวด ก็อาจจะเมาเมามึนมึนกึ่มกึ่มมันก็ไม่ได้ดีมันไม่ได้ดีต่อตับเท่าไหร่เลยครับ มันก็กินมีความสุขแล้วเราก็พอใช่ไหมแต่ถ้าวันนี้ผมกินอาซาฮีขวดใหญ่ 5 ขวดแล้วครับนะฮะ5ขวด และกินทุกวันนะฮะคุณคิดว่ามันจะดีกับผมไหม แล้วถ้าผมกินทุกๆวันเนี่ยนะครับผมจะไม่เกิดอาการมึนเมา ซึ่งก็อยากจะบอกว่าหลายๆคนก็บอกอย่าไปโทษนู่นอย่าไปโทษนี่ก็อย่าไปเอามาตรฐานตัวเองเปรียบเทียบเพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ดื่มเบียร์อยู่แค่2-3ขวดหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ดื่มเบียร์นะครับเยอะแต่ก็ไม่มีอะไร แต่มันอาจจะมีคนบางคนที่ก็ดื่มเบียร์7-8 ขวดทุกวัน แล้วเวลากิน 7-8 ขวดเขาเริ่มอะไร เริ่มมีอาการเมา แล้วเวลาเขาเมาเขาไม่เหมือนคุณเขาอาจจะรุนแรงก็ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเขากิน 7-8 ขวดพอเขากินไปเรื่อยๆเขาอาจจะอยากจะได้เพิ่มขึ้นเพราะ 7-8 ขวดก็ไม่เมาแล้วอยากได้มากขึ้นเยอะมากขึ้นแล้วพอไม่ได้มากขึ้น ก็จะรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็โมโหอันนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับการที่จะให้เด็กนั้นนะครับมี too much freedom คืออิสรภาพมากจนเกินไปกับการใช้ชีวิตหน้าจอเล่นเกมจนเขาติดเนี่ยการที่เด็กติดเกมมันไม่ใช่ปัญหาของเด็กนะครับปัญหาของคนที่เลี้ยงเด็กนะครับเพราะเรายังไม่เข้าใจสมการของ freedom กับ control คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะมี balance ของ control กับ freedom บางบ้านก็จะมี too much control not enough freedom ควบคุมบังคับจนเกินไป และไม่มีอิสรภาพเพียงพอ บางบ้านก็จะเป็น too much freedom not enough control ก็คืออะไรครับ ก็คือโอ้โห อิสรภาพเหลือเกินอยากจะทำอะไรก็ทำทำทำเด็กมันก็ไปเล่นเกม 3-4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง ถึง 4-5 ทุ่มทุกวันมันจะดูอะไรนะครับ พอแม่ไปสั่งว่าให้อย่าทำมันก็หันกลับมาด่าแม่แม่ก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงค่ะนะครับคุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่น่าจะเป็นเข้าใจนะครับว่าเวลาเราเลี้ยงลูกเนี่ยนะครับเราต้องมีคือเรียกว่า the right control and the right freedom คือสุขและสำเร็จมันต้องมีคำว่าสมดุล และความสมดุลของการมีลูกการเลี้ยงเด็กก็คือ balance นั่นเองครับ สุขสำเร็จต้องมีสมดุลก็คือ balance ก็คือ the right control and the right freedom แต่อยากจะบอกว่าการดูจอเยอะๆ เมื่อกี้ผมจะพูดนะครับทำให้เด็กนั้นมี five short นะครับ short ที่ 1 ก็คือ short eyesight อาจจะสายตาสั้นไหม 2 ก็คืออะไรครับ short memory ความจำสั้น 3 คือ short อะไรครับ short attention span สมาธิสั้น 4 คือ short patience คือความอดทนต่ำ และ 5 ก็คืออะไรครับ short temper อารมณ์หงุดหงิดง่าย 5 short นี้น่ากลัวมากๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดดีๆนั่นเองครับดังนั้นวันนี้นี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ จากเรื่องราวดีๆ ความคิดความรู้ดีๆ ที่อาจารย์คริสนั้นก็ไปเรียน แล้วก็มีประสบการณ์ของผม ที่อยากจะมาแบ่งปัน เพราะอยากจะแค่ไม่ได้อยากจะมาว่าหรือโทษใครทั้งสิ้นครับ แค่อยากเห็นประเทศไทยสังคมไทย ครอบครัวไทย เด็กไทยมีความสุขความสำเร็จ ความสงบความสวยงามนั่นนะครับ แล้วก็แน่นอนครับบนพื้นฐานของความสมดุลนั่นเองครับ พูดซะเยอะผมว่าผมกลับไปเล่นเกมก่อนนะครับ แต่เอ๊ะว่าแต่ อยากจะเล่น Time Crisis Play 3 มีใครพอจะบอกผมได้ไหมครับว่าผมถ้าอยากจะกลับมาเล่นเกมนี้จะเล่นยังไง แนะนำหน่อยนะครับ แนะนำไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงเลยโทษ โทษครับ แหมนะครับ